สวัสดีค่ะ มาพบกับ 10 อันดับการกระทำที่โหดร้ายของซูเปอร์แมนในจักรวาล Injustice Injustice บอกเล่าเรื่องราวในอีกจักรวาลหนึ่งของ DC ที่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่แบ่งฝ่ายมาสู้กัน นำทีมโดยซูเปอร์แมนและแบทแมน เนื่องมาจากการที่ซูเปอร์แมนตัดสินใจจะปกครองโลกในแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน หลังจากที่เขาสูญเสียคนรักไป โดยฝีมือของ joker ซูเปอร์แมนจึงตัดสินใจปลิดชีพเขาด้วยมือตัวเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างเหล่าฮีโร่ และในโลกของ DC Comics ดังคำที่ว่าหากคุณไม่ตายอย่างฮีโร่ก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อเป็นวายร้าย INJUSTICE คือเรื่องราวที่อธิบายประโยคนี้ได้ดีที่สุด และผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นที่รักของคนทั่วโลก ต้องมากลายเป็นวายร้าย ส่วนคนดีไม่ตายจากกันไปก็ต้องพากันหนี INJUSTICE มีฉากการตายที่น่าสะเทือนใจ เรื่องราวที่ dark และหดหู่ โดยเฉพาะการตัดสินใจของซูเปอร์แมนในแต่ละครั้ง ที่ค่อนข้างสุดโต่งและไม่แคร์ใครอีกต่อไป เรามาดู 10 อันดับการกระทำที่เลวร้ายของซูเปอร์แมนในจักรวาล INJUSTICE กันค่ะ อันดับ 10 ซูเปอร์แมนเปิดเผยตัวตนของแบทแมนให้โลกรู้ เหตุการณ์นี้อาจจะไม่ถึงกับเป็นการกระทำที่เลวร้าย แต่นี่เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่แสบใช้ได้เลยล่ะ เมื่อการต่อสู้ด้านกลยุทธ์เริ่มดุเดือด แบทแมนดูเหมือนจะขัดขาซูเปอร์แมนได้ตลอด จนซูเปอร์แมนเนี่ยเขาเหลืออดค่ะ ตัดสินใจเปิดเผยตัวตนของแบทแมนให้โลกรู้ ก็ด้วยคำแนะนำของน้องเดเมียนลูกชายของแบทแมนนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเขาแตกคอกับคุณพ่อแล้ว อุดมการณ์ต่างกันนะคะ ย้ายมาร่วมทีมซูเปอร์แมนแทนซะงั้นเลย ไอ้3คำเท่านั้นนี่แหละค่ะ ที่โลกถึงกับแตกตื่นเลยนะ กับคำว่าบรูซเวย์นคือแบทแมน อันดับที่ 9 ซูเปอร์แมนและทีมเอาแอตแลนติสไปวางกลางทะเลทรายซาฮารา ในช่วงแรกเริ่มของสงครามระหว่างฮีโร่มีการแบ่งฝ่ายกัน หนึ่งในคนที่ไม่อยู่ฝั่งใครเลยนั่นคืออควาแมน เขาไม่แคร์นะคะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยจะปกครองโลกบนพื้นดินอย่างไร แต่ท้องทะเลก็คืออาณาจักรของเขา การที่ได้เห็นมนุษย์มาเบียดเบียนทำร้ายเหล่าสัตว์ทะเล นั่นทำให้อควาแมนต้องโจมตีมนุษย์คืน เหตุนี้จึงทำให้เกิดการขัดแย้งกันระหว่างเขาแล้วก็ซูเปอร์แมน อควาแมนเขาได้เห็นนะคะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยใช้ความกลัวข่มขู่ทุกคนให้สยบ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นราชานะ พูดแล้วก็ยกทัพจากมหาสมุทรขึ้นมาขู่ซูเปอร์แมนค่ะ มนุษย์คนใดที่ย่างกายเข้ามาในผืนน้ำจะต้องโดนดีเป็นแน่ ให้มันรู้เสียบ้างนะ ซูเปอร์แมนเขาไม่พอใจค่ะแต่ไม่พูดมากเลยนะชวนพรรคพวกของตัวเองเนี่ยไปยกเมืองแอตแลนติสไปวางไว้กลางทะเลทรายเลยจนอควาแมนเขาต้องยอมเลยล่ะโอเคเรามาสงบศึกกันดีกว่านายปกครองแผ่นดินไปฉันก็จะอยู่ในเมืองใต้ทะเลของฉันนายกับแบทแมนเนี่ยจะสู้กันอะไรยังไงก็สู้ไปแต่อย่ามายุ่งกับท้องทะเลของฉันเรื่องก็ได้จบลงไปนะคะ อันดับที่ 8 ส่งวิกเตอร์แซสไปฆ่าอัลเฟรดการต่อสู้ของทั้งซูเปอร์แมนและแบทแมนหากใครวางหมากผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวมันจะนำมาซึ่งความสูญเสียในทันทีซูเปอร์แมนเขาต้องการหาตัวแบทแมนค่ะ จึงไปเค้นกับอัลเฟรดแต่ท่าทีที่ขึงขังไม่ได้ทำให้อัลเฟรดกลัวเขาแม้แต่น้อยเป็นเขาเองต่างหากนะที่ต้องกลับไปแบบมือเปล่าซูเปอร์แมนไม่พอใจมากค่ะจึงวางแผนลับๆส่งวิกเตอร์แซสเนี่ยไปขู่หาข้อมูลจากอัลเฟรดที่ถ้ำค้างคาวและแน่นอนว่าอัลเฟรดไม่มีทางบอกความลับทรยศทุกคนนะไม่มีทางเลย ทั้งคู่ได้เริ่มการต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าอัลเฟรดจะเพลี่ยงพล้ำไป แล้วเขาก็จบชีวิตลงด้วยน้ำมือของวิกเตอร์แซสโดยที่เดเมียนได้เป็นผู้พบศพคนแรกหลังจากที่เขาแวะมาเยี่ยมอัลเฟรดเพื่อหวังจะเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยฝังใจเดเมียนมากและมันยิ่งตอกย้ำว่าพวกวายร้ายจำเป็นต้องฆ่าให้สิ้นซาก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลยนะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยคนที่เขาไปร่วมทีมด้วยเนี่ยคือผู้อยู่เบื้องหลัง อันดับ 7 เผามาเชียนแมนฮันเตอร์ทั้งเป็น มาเชียนแมนฮันเตอร์เนี่ยเขาได้เลือกอยู่กับทีมแบทแมนค่ะและในจังหวะที่ซูเปอร์แมนเข้ามาประชันหน้ากับทีมแบทแมนมาเชียนแมนฮันเตอร์เขาก็เลือกที่จะอยู่รั้งซูเปอร์แมนเพื่อหวังโน้มน้าวใจโดยที่เขาเองเนี่ยได้ใช้พลังแสดงให้เห็นว่าตัวเขารู้ดีว่าการเสียคนที่รักไปเป็นอย่างไรเขาที่สูญเสียบ้านเสียคนรักไปเสียครอบครัวไปนะมีหรือจะไม่เข้าใจซูเปอร์แมนอย่าไปเลือกเดินทางผิดเลยนะกำลังจะเข้าถึงจิตใจของซูเปอร์แมนได้นะคะแต่ก็โดนขัดจังหวะโดยวันเดอร์วูแมนแล้วมาเชียนแมนฮันเตอร์เนี่ยเขาตัดสินใจเข้าไปควบคุมวันเดอร์วูแมนแทนนะคะได้ทำการอ่านความคิดแล้วรู้ว่าเธอคือตัวอันตรายมากๆตัดสินใจจะปลิดชีพเธอแทนนะคะซูเปอร์แมนจึงจำเป็นต้องเผาเขาทั้งเป็นเพื่อให้มาเชียนแมนฮันเตอร์เนี่ยออกจากร่างของไดอาน่าค่ะแต่ก็กลายเป็นว่าต้องฆ่าเขาไปนะคะและนั่นก็คือฉากสุดท้ายของมาเชียนแมนฮันเตอร์อันดับ 6 ซูเปอร์แมนหักหลังแบทแมนนี่ก็เรียกว่าเป็นการหักหลังแบบมิตรภาพและการหักหลังแบบหักหลังจริงๆนะคะมาถึงจุดแตกหักครั้งสำคัญของเหล่าฮีโร่ซูเปอร์แมนเหลืออดกับการที่แบทแมนเข้ามาวุ่นวาย เขาตัดสินใจจะจัดการแบทแมนให้รู้แล้วรู้รอด ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทีมซูเปอร์แมนสามารถทำยาเพื่อให้คนธรรมดามีพลังเช่นซูเปอร์แมนได้นะคะ นั่นก็คือยา super pill ซึ่งก็เป็นจังหวะที่แบทแมนกำลังจะไปคว้าเอายามานะคะ แต่ว่าช้าไปเสียแล้ว เขาโดนซูเปอร์แมนจับตัวยกขึ้น และใช้เข่าเนี่ยหักหลังแบทแมนในทันที การกระทำครั้งนี้นะคะทำให้แบทแมนเนี่ยเป็นอัมพาตครึ่งตัว เขาไม่ได้หวังที่จะฆ่าแบทแมนนะคะ แต่เพื่อที่จะหยุดแบทแมน ลึกๆเองเนี่ยซูเปอร์แมนก็ยังไม่สามารถจะปลิดชีพอดีตเพื่อนรักคนนี้ไปได้นะคะ การทำให้แบทแมนอัมพาตเนี่ยเขาจะได้หยุดสักทีนะคะ อันดับ 5 ซูเปอร์แมนทำการฆ่าล้างหมู่เหล่าผู้ประท้วง เมื่อซูเปอร์แมนปกครองโลกแบบเผด็จการ มีเหล่าผู้คนจำนวนมากที่ไม่พอใจ หนึ่งในนั้นคือเจสันบาร์ตเขารวบรวมตั้งกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อต่อต้านการปกครองของซูเปอร์แมนในนามว่าโจ๊กเกอร์อันเดอร์กราวด์เพื่อเป็นการอาลัยต่อการจากไปของโจ๊กเกอร์ จะหยิบยกใครมาเป็นแรงบันดาลใจในการชุมนุมก็ไม่หยิบยกมานะคะ ดันไปเอาชื่อเสียงของโจ๊กเกอร์มาซะงั้นเลยนะ มีหรือซูเปอร์แมนจะนิ่งเฉยนะคะ เขาบุกมายังสถานที่ชุมนุมแบบไม่พูดอะไรเลยนะ แล้วก็ยิงเลเซอร์เผาผู้คนในนั้นทั้งเป็นนะคะ อันดับ 4 ซูเปอร์แมนฆ่าโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เนี่ยคือตัวต้นเหตุของสงครามระหว่างเหล่าฮีโร่ค่ะ เขาวางแผนใช้แก๊สของสแกโครผสมกับคริปโตไนท์แล้วก็ใช้มันกับซูเปอร์แมน นั่นทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยเห็นภาพหลอน เห็นโลอิสเลน ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ลูกของพวกเขาเนี่ย เห็นเธอเป็นดูมสเดย์ค่ะซูเปอร์แมนเห็นดังนั้นนะคะไม่ได้การดูมเดย์มาบุกโลกเหรอ ต้องช่วยโลกเอาไว้ แล้วเขาก็รีบพาดูมสเดย์บินออกไปนอกโลก กว่าที่ฤทธิ์ยาจะหมดก็สายไปเสียแล้ว เขาได้ฆ่าภรรยาและลูกไปกับมือ นั่นก็คือการที่พาโลอิสเลนเนี่ยออกไปนอกโลกนะคะ สติของซูเปอร์แมนถึงกับหลุด พอเรียบเรียงเรื่องราวได้แล้วนะคะ เขามุ่งตรงไปหาโจ๊กเกอร์ และทำการปลิดชีพอย่างไม่รอช้า แบทแมนเนี่ยถึงกับเหวอเลยนะคะ อันดับที่ 3 ซูเปอร์แมนยิง heat vision ฆ่าชาแซม ซูเปอร์แมนได้มีความโหดเหี้ยมขึ้นในทุกๆวัน การตัดสินใจที่สุดโต่งทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้คนอยู่ในกฎเกณฑ์ของเขา แม้จะใช้ความกลัวก็ยินดี นั่นทำให้สมาชิกบางคนในทีมเริ่มเห็นท่าไม่ดีนะคะ คนคนนั้นก็คือชาแซมค่ะ เขาต่อว่าซูเปอร์แมนว่าทำเกินไปนะคะในบางเรื่องเนี่ยนายเป็นบ้าแล้วหรือเปล่านะคะ พยายามจะยกโลอิสเลนขึ้นมาพูดถึงนะว่า หากโลอิสยังอยู่นะ เธอคงจะอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ พูดไม่จบประโยคโดนซูเปอร์แมนจับคอ ปิดปากและยิงเลเซอร์ทะลุศีรษะในทันที มาถึงจุดนี้เราก็ได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะว่า แม้จะอยู่ทีมเดียวกัน ถ้ามีข้อกังขา เคลือบแคลงและอยากจะลองดีกับเขาซูเปอร์แมนก็จัดให้ อันดับที่2ซูเปอร์แมนต่อย Green Arrow ไม่ยั้งจนตายคาที่ เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าเห็นใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากความเข้าใจผิดเพียงนิดเดียวแท้ๆ ทีมของแบทแมนที่รวมถึง Green Arrow เนี่ยเขาไปบุกเพื่อขโมยยาต้นฉบับ Super Pill นะคะ ยาที่สร้างขึ้นมาโดย Lex Luthor ทำให้คนธรรมดาเนี่ยสามารถมีพลังดั่งเช่นซูเปอร์แมนได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งมันถูกซ่อนอยู่ใน Fortress of Solitude และเป็นสถานที่ที่ซูเปอร์แมนเนี่ยเขาดันเอาพ่อและแม่มาซ่อนไว้นะคะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้เลยนะคะเรื่องนี้ทีมแบทแมนมาถึงก็ตกใจนะ เพราะว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเขาเอาพ่อแม่มาซ่อนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายกับพวกเขานะคะซูเปอร์แมนได้เข้ามาขวางแผนการนี้พอดีค่ะ ก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะ คิดว่าทีมของแบทแมนเนี่ยจะมาทำร้ายพ่อแม่ตัวเองนะคะ Green Arrow เขาหวังยื้อซูเปอร์แมนให้อยู่กับเขานานที่สุด เพื่อให้พวกพ้องหนีไปพร้อมกับยา Super Pill ในขณะที่เขายิงธนูใส่ซูเปอร์แมน มันกลับกระเด็นไปโดนพ่อของซูเปอร์แมนนะคะ นั่นจึงทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยสติหลุดเลย แกมายิงพ่อฉันเหรอ แล้วเขาก็ต่อย Green Arrow ไม่ยั้งด้วยมือเปล่า จน Green Arrow ค่อยๆหมดลมหายใจไป แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ Green Arrow ได้ทำให้ภารกิจของแบทแมนสำเร็จ โดยการที่ใช้แรงเฮือกสุดท้าย ยิงธนูผ่านประตู โดยมียา Super Pill ติดอยู่ เพื่อส่งต่อให้กับทีมที่ล่วงหน้าไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายสุดๆไปเลยสำหรับซูเปอร์แมน อันดับที่1ซูเปอร์แมนฆ่าแบล็คคานารีในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์ การตายของ Green Arrow ทำให้แบล็คคานารีเจ็บแค้นเป็นที่สุด เมื่อมารู้ว่าสามีต้องตายด้วยน้ำมือของซูเปอร์แมน อีกทั้งเธอเองก็ยังมีลูกในท้อง เธอมุ่งมั่นจะแก้แค้นให้กับโอลิเวอร์ควีนให้จงได้ และเมื่อสบโอกาส เธอใช้ปืนกระสุนคริปโตไนท์ยิงเข้าใส่ซูเปอร์แมนเพื่อทำให้เขาอ่อนพลังลง สร้างความเจ็บปวดแก่ซูเปอร์แมนเป็นอย่างมาก ในจังหวะนั้นเองที่ดูเหมือนเธอจะได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ เธอก็ไว้ชีวิตซูเปอร์แมนนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าแบทแมนเขาขอไว้ จังหวะนั้นเองเป็นจังหวะเดียวกันที่ Green Lantern เนี่ยสู้กับเหล่า Yellow Lantern แหวนที่หลุดออกจากสมาชิกของทีม Yellow Lantern บางอันเนี่ยก็ทำให้ต้องหาผู้ครอบครองใหม่ และนั่นก็คือซูเปอร์แมนค่ะ การชะล่าใจเพียงเสี้ยววินาทีทำให้ซูเปอร์แมนลุกขึ้นมาสวน โดยการยิง Heat Vision ทะลุผ่านตัว Black Canary การกระทำที่โหดร้ายของซูเปอร์แมนสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนนะคะ แต่มาถึงจุดนี้แล้วเขาไม่แคร์ใครอีกต่อไป ที่เขาล้ำเส้นมาไกลได้ขนาดนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคนที่คอยสนับสนุนเขาอย่างวันเดอร์วูแมนเธอเป็นคนสำคัญที่ทำให้บุรุษเหล็กเดินเข้าสู่ด้านมืด แม้ในตอนแรกซูเปอร์แมนเขาก็คิดนะคะว่า ตัวเองทำเกินไปไหมนะ แต่มีไดอาน่านี่แหละที่คอยเป่าหู พยายามพูดสนับสนุนอุดมการณ์นั่นจึงเป็นสาเหตุที่มาเชียนแมนฮันเตอร์เนี่ยเขาอยากจะฆ่าไดอาน่าค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าไปในจิตใจของเธอ แล้วรู้ว่าผู้หญิงคนนี้แหละอยู่เบื้องหลัง คอยให้คำชี้นำผิดๆ และในคลิปนี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะสำหรับผลที่เกิดจากอุดมการณ์อันสุดโต่งของซูเปอร์แมน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการกระทำของซูเปอร์แมนใน INJUSTICE ถือว่า dark พอสมควรเลยล่ะ ภาพจำของซูเปอร์แมนของพวกเราเนี่ยก็คือเป็นคนดีช่วยเหลือผู้คน ปกป้องเพื่อนๆฮีโร่ซูเปอร์แมนในเวอร์ชันนี้ถูกใจแฟนๆ comic กันไหมนะคะ ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะ ใครมี moment โหดๆอีกของซูเปอร์แมนในเรื่องนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ อันดับ 1-10 เนี่ย แต่ละคนก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปเนาะก็มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ